เรามาถึงกอไผ่แล้วค่ะ จะมาเอาไม้ไผ่ไปทำกระชังกบนะคะ ข้างสวนยางนาของย่านะคะ สวนยางนาหลังบ้าน กอไผ่ค่ะ กอไผ่หน้าสดนะคะ วันนี้ เพิ่นบอกว่าใส่หน้าสด รู้สึกว่า AI เพิ่นจะนำส่งค่ะ เอาลองเบิ่ง เอาเราก็อยากลองดู ทุกอย่างคือการทดลอง การทำคลิปคือการทดลองเนาะค่ะเนาะ ไปเอาไม้ไผ่กับแม่เหมียวค่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะ ได้หนึ่งลำแล้ว ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ของเราค่ะ ได้แล้วหนึ่งลำ เฮ้ย เราจะเอาไปสองลำนะคะ เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน <laughs> พักเหนื่อยก่อน โอเค เสร็จแล้วเราก็จะแบกขึ้นไปนะคะ จะแบกตัดเป็นท่อนนะ เราจะตัดเป็นท่อนแล้วก็แบกขึ้นไปที่บ้าน ไปทำกระชังกบใหม่ค่ะ ฝนตก ว้า เหนื่อย <laughs> ฝนตก ฝนตกแล้ว ทีนี้น้องกบก็อยากไข่แล้วล่ะ ดู แต่เราต้องมาแยกเขาก่อนนะ โอเค เราก็เลยต้องทำงาน บรรยากาศก็ดีค่ะ นี่ เมฆฝน เหมือนจะมาอีกแล้วนะ เมฆฝนนะคะ เมฆฝนเหมือนจะมาอีกแล้ว ก็ เราต้องทำให้ทันนะ ช่วงนี้ฝนมาเยอะแล้ว เดี๋ยวน้องกบก็อยากจะหาที่อยู่ใหม่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคน <laughs> ที่มาเอาไม้ไผ่ช่วยแม่เหมียวนะคะ ได้หนึ่งละ ต้องไปหาอีกหนึ่งค่ะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาวางก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ